เมนูอ่อมเขียดครับพี่น้องมื้อนี้ เขียด13ตัว ใส่มาขึ้นนี่ครับ นี่ ผัก หนึ่งไร่ ผักหนึ่งไร่เขียด13ตัว เห็ดพ่อเจาะ นี่ครับผักปลอดสารพิษบ้านๆมีผักอีตู มะเขือปลูกเองเด้ แต่ว่าหัวจะเป็นหน่วยสองหน่วยก็เลยได้มาซ้ำนี่ อันนี้ผักอันนี้ก็ปลูกเองครับผักไส้ ผักไส้หรือผักไห้แหละผมจำซื้อไม่ค่อยได้เลยนี่ซื้อคล้ายกัน อันนี้ผักอีเลิศครับปลูกเอง ผักไส้ปลูกเองครับ แซ่บๆครับมื้อนี้ ครับพี่น้องหลังจาก ขัวสุกแล้วก็หม้อเดือดแล้วเราก็ใส่ผักได้บาดนี่ ใส่มะเขือไปแล้วเนาะก็เหลือแต่ผัก ใส่หลายผักต่างๆนานาชนิด ที่ผมได้กล่าวไป ใส่ลงไปเลยครับบาดนี่ฟึ่ม ฟึ่ม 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 เขียด13ตัวเราก็ใส่บ่หมานคือเพิ่นเราก็ใส่ผักหลายๆเอาพี่น้อง หน่อยๆเข้มๆเอาเจาะ ถ้วยหนึ่งพอครับ นี่ ผักปลอดสารพิษปลูกเองครับ จะเป็นแซ่บบ่ครับ อ่อมเขียดครับเขียดอีโม่เด้พี่น้อง ฝีมือผมล้วนๆเลยนี่ ครับบาดนี้ก็สุกแล้วครับพี่น้องใส่ผักอีเลือดลงไปหอมๆบาดนี้ซิม ขั้นตอนสุดท้ายเนาะ มันแซ่บอยู่แล้วล่ะว่าแต่ว่าซิมให้พี่น้องเบิ่ง แซ่บครับพี่น้อง สุดยอดครับแซ่บครับ ขอบคุณครับ